กันอีก2 นาทีนะคะ อีก2 นาทีนะ ทั้ง น้องตี้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันค่ะผู้ ปัสสุก็อะไรเนาะสวัสดี น้องอะไรเนาะ คุณ นะ ไม่ว่าไหมเพิ่นว่าทุกคนก็ใช่ใช่ค่ะ คุณชลินี เหมือนเรารู้จักกันมานานแรมปีนี้ คุณมั่งมีคุณอันสสาก็ยังอยู่ คุณชาตรีเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ยังไม่ได้ทักทายเพื่อนๆไทยนะ ที่เพื่อนๆเพิ่นเข้ามาไม่ได้คอมเมนต์นี่ดาภาก็จะไม่เอ่ยชื่อเนาะ เมื่อกี้ลืมไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรน่าสด สวัสดีนะคะ คุณพี่ซูสีสวัสดีค่ะ อ่านบ่ทันเด้อยายหนึ่งเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วเนาะ คุณอึ่งก็คุณระบบ AI ระบบ Facebook ด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าก็เปิด ชาตรี ปานบ่ได้พ้อกันเป็นเดือน ชาตรี ปานบ่ได้พ้อกันเป็นเดือน เพราะว่านิดาพาเข้าไปในดวงตาก็จะเห็นอยู่เนาะเพราะว่ามันมี6ดวงตาเนาะแต่นิดาภาก็จะนี่ลุกมาเข้าห้องน้ำใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ แวะเข้ามาทักทายสวัสดีจ้าน้อง ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นกันเนาะ ลงคลิปก็ขอให้แตกแสนแตกล้านเด้อเพื่อนๆอีกหลายคนก็ยัง รอการตรวจสอบ เยอะเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจ จักแนวได้ดอก จากคลิป มีแต่คลิปอันตะมุตะมิน่าสด สวัสดีนะคะ คุณพี่ซูสีสวัสดีค่ะ เอาได้ลบ แม่นบอกคุณยายหนึ่ง แกงหน่อไม้เนี่ยเนาะ ก็จะมีคุณอุไรค่ะ คุณอุไร คุณมั่งมี คุณนงรัก ความสุขมากๆมีความสุขจ้าคุณบอกเนาะ คุณอัญชสาก็สวัสดีคุณฉลอง สวัสดีค่ะ แต่วันอาทิตย์ปิด วันนี้ก็เลยมาเปิดบ้าน ยืนยันตัวตนเด้อยืนยันคุณระบบ AI ระบบ Facebook ด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าก็เปิด ชื่อไอ้ตัวไอ้เนี่ยน่ะกลับไปกลับมาอยู่นี่เนาะ สวัสดีค่ะคุณอุไร ยินดีต้อนรับค่ะ ลุงเด้อ ข้างบนนี้อะไรใครเนาะผ่านไป สวัสดีคุณมั่งมีนะ ก็สวัสดีสวัสดีครูปุ้ยค่ะเนาะ ทศพรก็สวัสดีคุณอัญชสาค่ะคุณอัญชสาก็สวัสดีสวัสดีคิดแกงหน่อไม้อยู่ข้างบนเนาะ คุณอื่นก็สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีทุกท่านเนาะ ขอเวลาเพื่อนๆ คุณ ชัย อะไรนะ ทัชชัยบอก นาสวัส สวัสดีนะคะ คุณพี่ซูสีสวัสดีค่ะแล้วคุณบอกโอ้ย คุณอึ่งก็สวัสดีคุณหนึ่งค่ะ ติดแดงคุณว่า เอ้า ติด คุณสำหรับคำชมเนาะ <laughs> ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ คุณดวงเดือนเพราะว่า เปิดค่าการมองเห็นเนาะ กับเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะพี่ชูศรี ตอนนี้ สวัสดีก็สวัสดีคุณชมพูนุช จ้า บ้านเนาะ ก็เคยมาห้องนิดาภาอยู่เนาะคุณอึ่งเนาะ นิ ดาภาก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจเนาะว่าไปแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ดวงเดือน โอ้ยอ่านไม่ทันเนาะเมื่อกี้ คุณ สมศักดิ์ก็สวัสดีสวัส ทักทายเพื่อนๆเด้อค่อยต้อนรับแขก เพิ่นแขกเยอะนะ คุณให้ใส่เอฟเฟกต์ว่าซั่นนี่ล่ะกันก็เลยบอกว่านี่แหละหน้าสดเนาะ หน้าสดธิดาภาเด้อจากคุณพี่เอตกใจภาษาอังกฤษก็ยังอ่านไม่ออกไม่รู้สักตัวเลยเนาะ ก็ขอบคุณเด้อขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะ สวัสดีครับบอกมา ก็ AI เพิ่นน้องชมบอกเนาะ คอยฟังอยู่เด้อจ้าเพิ่นว่า นะ ก็ลงแต่วันอาทิตย์ปิด วันนี้ก็เลยมาเปิดบ้าน ยืนยันตัวตนเด้อยืนยัน เชิญเพื่อนๆมารับประทานกาแฟได้นะคะตอบกับคุณมั่งมีพอดีคุณ พอดี คุณสมศักดิ์ก็ตอบกับคุณอุไรเด้อบอกว่าสวัสดีครับคุณอุไร คุณชาตรีก็ตอบกับคุณหนึ่งฤทัยสวัสดีครับ ตำแก้วตำแก้วบ้านเนาะ ก็เคยมาห้องนิดาภาอยู่เนาะคุณอึ่งเนาะ นิ ดาภาก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจเนาะสวัสดีคุณสมศักดิ์ครับ คุณดวงเดือนก็สวัสดีคุณสมศักดิ์เช่นกันค่ะ คุณ ระบบ AI เพิ่นบอกว่าให้เปิดหน้าสดว่าซั่นบ่ให้ใส่อันบ่ สวัสดีค่ะคุณมั่งมีคุณฉลองก็สวัสดีคุณมั่งมีเด้อ ว่าจะมาทัก บ้างจะมาทักทายครับครับน้องตีไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรทำงานไปเลยจ้าถ้าไม่สะดวกเนาะคุณฉลองก็สวัสดีคุณอัญชสาค่ะคุณอัญชสาก็สวัสดีป้าสุนะคะ ก็ เพื่อนๆก็พยายามอย่าใช้เสียงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเสียง ดีนะคะ ชาตรีวุฒิพงษ์เนาะ ชื่อไอ้ตัวไอ้เนี่ยน่ะกลับไปกลับมาอยู่นี่เนาะ สวัสดีค่ะคุณอุไร ยินดีต้อนรับค่ะ ดวงโพสก็เป็นห่วงเด้อคุณอัน ต้องทักทาย เป็นห่วงไม่ใช่อะไรใส่เอฟเฟกต์ว่าซั่นนี่ล่ะกันก็เลยบอกว่านี่แหละหน้าสดเนาะ หน้าสดธิดาภาเด้อจากคุณพี่เอสวัสดีพี่ดวงเดือนบ่ มันขึ้นไปแล้วเนาะ คุณอัญชสาก็สวัสดีคุณชลินีค่ะสวัสดีลบออกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยสร้างเอาใหม่ก็ได้คลิปเดียวเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านมันก็ไม่เป็นไรยอดวิวก็ไม่ได้เยอะเนาะ บ้านไม่ได้เนาะถ้าไม่พิมพ์ชื่อ เหมือนโดนมนต์สะกดใน แจเสียงลิขสิทธิ์หมดเนาะ ขนาดเพลง เคยใส่ว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ทุกวันนี้เป็นหมดเลย แต่เสียดาย